สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับสแตม Power Ranger Talk นะการ unbox พัสดุนะครับ วันนี้อยู่กับฉากใหม่นะฮะ จริงๆมันใหม่หมดเลยนะตรงฝั่งตรงข้ามผมก็ใหม่นะครับผมพอดีผมจัดห้องใหม่ รับปีใหม่ด้วยนะฮะสาเหตุที่ผม จัดห้องใหม่เนี่ยเพราะว่าผมรู้สึกว่าปีหน้าเนี่ยเราจะต้องก้าวไปข้างหน้า นะฮะเราก็เลยทำอะไรที่แบบ สร้างความ productive ให้กับตัวเองนะฮะโดยการจัดห้องใหม่ นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปจัดห้องเนี่ย เดี๋ยวผมอาจจะอัพลง ปีใหม่นะฮะน่าจะเป็นช่วงปีใหม่ที่จะอัพลงนะซึ่งก็ไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะนะฮะแล้วก็เก็บไปนิดๆหน่อยๆนะครับผมเพราะว่า ผมถ่ายได้ประมาณสัก 3-4 วันมั้ง ไมค์หายนะฮะไมค์ผมหายนะผมไอ้ไมค์ที่ใช้ประจำอ่ะเนี่ยตัวโบย่าเนี่ยมันหายหรือตัวรับสัญญาณผมเอาไมค์ไปวางไว้ไหนไม่รู้หรือมันตกตอนไหนก็ไม่รู้นะฮะมันมีอยู่ไอ้ช่วงวันที่ผมถ่าย คลิปอัดเสียงอ่ะที่ทำเล่าเรื่องโกโก้ Power Ranger เล่ม4นะแล้วผมก็ไม่เห็นมันอีกเลย ตั้งแต่วันนั้นนะฮะก็เลยไม่รู้ว่ามันหายไปไหนอาจจะอยู่ในห้องนี้ก็ได้หรืออาจจะไปตกที่ไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับผมก็เลยทำให้ คลิป เล่าเรื่องเล่นเกมอัปเดตข่าวอะไรเนี่ยไม่มีเลยเกือบสัปดาห์นะเพราะต้องรอไมค์ใหม่มาซึ่งเพิ่งมาเมื่อวานนะครับผม ก็คือตัวนี้เป็นโบย่านะฮะ V20 ตัวดังใน TikTok นะฮะก็เห็นเขา บอกว่ามันดีมันตัดเสียงดีนะฮะไมค์เก่าผมก็มันก็ดีนะแค่ว่าเสียงมันจะตัดได้ มันจะมีเสียงแทรกมาบ้างนะฮะถ้าเกิดคนไหนฟังคลิปผมอ่ะมันจะมีเสียงแบบเครื่องจักรทำงานเสียงรถเข้ามาบ้างนิดๆหน่อยๆซึ่งผมรู้สึกว่าถ้าเรา เปลี่ยนให้มันดีขึ้นได้ก็ดีแต่ว่า ถ้าไอเนี้ยซื้อมานะถ้ามันยังไม่ดีอีกนะ เดี๋ยวปีหน้าจะเก็บตังค์ซื้อไมค์แพงๆดูนะฮะว่ามันจะมาตัดเสียงได้ดีขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวมาลองดูตอนนั้นนะครับโอเคเข้าเรื่องกันนะฮะปีนี้ก็ จะหมดปีแล้วเนาะปี 2023 นะฮะจะรับปี 2024 นะครับผมก็เลย ทิ้งท้ายไปซะหน่อยส่วนมากจะเป็นของพรีนะฮะของพรีที่มันเพิ่งมานะครับผมแล้วมันมาใหญ่ด้วย อุ้ยมีที่อยู่ไม่ได้ ใหญ่เบลอเลยนะฮะ แล้วก็ มีนี่กล่อง มีนี่กล่อง นะฮะ จะบังหน้าแล้วนะครับผมมี อันนี้กล่อง นะฮะ มีนี่ซอง แล้วก็ มีนี่ซอง นะครับผมก็เรียกว่าแน่นแน่นโต๊ะนะฮะสิ้นปีนี้ก็1 2 3 4 5 6 6 อย่างนะครับผมไม่นับโบย่าที่ซื้อใหม่แล้วก็จะ7อย่างแล้วถ้าเกิด รอดูคลิปอ่ะมันจะรู้ว่าผมใช้ ทรัพยากรที่มีเนี่ยแทบจะรีดจนหมดตัวนะฮะในการที่จะแบบ จะทำสิ่งนี้รวมทั้งไอ้นี่ด้วยนะ ไอ้นี่ก็ไม่ถูกนะฮะหลายอันหลายชิ้นอยู่นะที่ซื้อมาเนี่ย นะครับก็เดี๋ยวเราจะทยอยแกะกันเลยนะฮะก็ เอาลงก่อนนะครับมันบังหน้าเดี๋ยวจะไม่เห็นหน้าผม นะฮะ เราเอาของใหญ่ก่อนเลยนะฮะปีนี้ก็ต้องเริ่ม ของใหญ่นะฮะของใหญ่ของใหญ่ นะครับผมอัญเชิญที่ตัดอันเดิมนะฮะหาไม่เจอเพิ่งเจอว่าผมไปเก็บไว้ไหนก็ไม่รู้นะครับผมแล้วก็รื้อห้องจะจัดห้องเนี่ยแหละแล้วก็เลยเจอ <laughs> นะครับ ไอ้มีดที่ใช้บ่อยๆ หักไปเรียบร้อยแล้วนะเป็นมีดเซรามิกเอาไปทำอะไรไม่รู้ทำตกมั้งหักมันโบ๊ะนะฮะมีดเซรามิกก็ต้องระวังในการใช้นะแต่ถ้าเป็นใบมีดธรรมดาพวกนี้ไม่ต้องระวังมากขนาดนั้นนะฮะระวังมันจะ เลอะกาวพวกนี้ก็ต้อง ขัดได้ก็ขัดนะฮะหรือว่าซื้อใบมีดใหม่ก็ซื้อได้นะครับผมก็ มาแก่งกล่องแรกเนี่ยมาจากคุณวินนะฮะคุณวิน ซิติฮะ นะครับผมสิ่งนี้เนี่ยพรีมา น่าจะต้นปีมั้ง น่าจะต้นปีไม่ก็ต้องปลายปีที่แล้วอะนะโอ้ใหญ่ใหญ่มาก นี่ เห็นอะไรเขียวๆไหมอะไรเขียวๆนะฮะ ก็ ใหญ่เบิ่มเลย นะครับโอ้ ลูกรักล่วงไปแล้วนะฮะ นี่ใคร แล้วมันทางไหนวะ ใหญ่มากเนี่ยดูดิใหญ่เท่าใหญ่กว่าหน้าของไอ้กล่องอะนะฮะอันนี้ก็เป็นงานของค่ายMythic Legend นะฮะ Mythic Legend คลิปล่าสุดที่เราแกะไปเหมือนผมจะรีวิวเป็นตัวCosmic Legend มั้งใช่ไหม จะไม่ผิดนะ ก็ อันนั้นก็ยัง ไม่ได้ขายนะขายครั้งเดียววันนั้นแล้วก็ไม่ได้ขายอีกแล้ว นะผมคิดว่าคงไม่ขายแหละปีหน้าก็อาจจะได้เก็บแต่ว่าจะช้าหน่อยนะครับผมว่า เราปีหน้าเราจะเน้นธีมอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราบอกปีหน้าดีกว่า นะฮะพอดีว่า Power Ranger เก็บอยู่แต่ว่าพอมันพักลาย Lightning Collection ไปอ่ะมันก็เลยทำให้ผม มีโอกาสได้เล่นลายอื่นเพิ่มขึ้นนะฮะถ้าเกิด เราได้ตัวที่เราอยากได้ครบแล้วเราก็จะซื้อตัวที่แบบเราอยากได้ แต่ว่าไม่ได้อยากได้มากก็จะค่อยๆทยอยซื้อไม่ได้รีบซื้อเยอะ แบบ ปีนี้ปีที่แล้วนะฮะซึ่งแบบซื้ออย่างบ้าคลั่งนะครับผม ก็จะได้พักลายกับ Power Ranger กันไปช่วงนึงนะฮะแต่ต้องดูนะว่า McFarlane น่ะเขา จะออกเป็น เป็นงาน เพจ Puncher เนี่ย มันจะออกเป็นตัวเล็กอย่างเดียวหรือเปล่า ซึ่งถ้าตัวเล็กอย่างเดียวก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะเดือนหนึ่งก็ไม่เท่าไหร่ชิ้นหนึ่ง ออกมาสักแพ็ค คลิปละ 4-5 แพ็คก็ประมาณ1,000ก็ซื้อได้เรื่อยๆ นะครับผมแล้วไม่รู้มากี่ตัวนะฮะ แต่ถ้าเกิดแม่งเป็นตัวใหญ่แล้วก็ เป็นตัวใหญ่7 นิ้วนะฮะสักที่แบบอาจจะพลิกล็อกมาเป็นอย่างนั้นก็ โปรเจกต์ปีหน้าอาจจะต้องพักนะฮะแล้วก็ไปเล่นกับลายแมคฟาเลนแทนผมแมคฟาเลนเนี่ย คิวทรง QC ผมก็ไม่ได้ถูกใจมากหรอกแค่ว่ามันราคาดี เฉยๆนะฮะซึ่งนี่ก็มีแมคฟาเลนจริงๆขึ้นไปบนนู้นก็จะเป็นแมคฟาเลนอีกนะ ก็ยังชอบแมคฟาเลนอยู่นะฮะแค่ว่า คุณภาพมันก็ลดลงเรื่อยๆเนาะแล้วก็ ย้อมบ่อยๆแต่ Power Ranger ผมไม่ซีเรียสนะย้อมไปเลยนะฮะเต็มที่เปลี่ยนแค่หัวชุดแม่งเหมือนเดิมทุกตัวอยู่แล้วนะครับผมชุดหนึ่งแม่งใช้ได้แบบผู้ชาย3ผู้หญิง2อ่ะคุณปั้นโมเดลเดียวคุณใช้ได้เรื่อยๆเลยแล้วตัวพิเศษแบบโมเดลเดิมนะฮะนี่ Headless Horseman นะฮะเป็น เรื่องเล่าของ ผีหัวฟักทอง นะครับของฝรั่งเขา ก็ ผมเนี่ย ชอบอะไรที่เป็นแบบ เป็นผีฟักทองไม่มีหัวอันนี้มาก มี action figure หลายตัวนะตรงนั้นก็จะมีอยู่ตัวหนึ่งแล้วก็ในนั้นก็จะมีอยู่อีกตัวหนึ่ง ผมชอบ character อันนี้มาก มันดูแบบไอ้อย่างเดคิวล่ามันดู มันเป็นผีดิบเนาะมันเป็นแวมไพร์อย่างเงี้ยแล้วก็โอเคมีมัมมี่มี werewolf มีอะไรพวกเนี้ยแต่ถ้าเกิดแบบตัวที่ผมชอบ top ในใจเลยนะสำหรับสายปีศาจผี monster เนี่ย สิ่งนี้คือสิ่งที่ผมชอบมากนะฮะ แล้วผมเพิ่งรู้นะมันมี2เวอร์ชันเว้ย มันมี เวอร์ชันนั้นด้วยนะฮะอะไรนะเวอร์ชัน เวอร์ชันอะไรวะเวอร์ชันอีกสีหนึ่งด้วยสีนี้มันสีใหม่มันมีเวอร์ชันเก่าที่ออกมาก่อนนั้นแล้วนะผมก็เพิ่งรู้นะฮะอันนี้ยังไม่รีวิวนะอันนี้ยังไม่ได้รีวิวเราแค่แกะเช็คของเฉยๆเพราะไหนๆเราก็อัดคลิปแล้วนะฮะ เวลาเราจะดูถ่ายคลิปแกะของเล่นอะไรเนี่ย กรุณาถ่ายรูปทุกครั้งถ่ายคลิปทุกครั้งเพื่อเป็นหลักฐานพยานของตัวท่านเองนะฮะ เผื่อร้านไหนรับผิดชอบได้ก็รับผิดชอบไปร้านไหนรับผิดชอบไม่ได้ก็ ไม่รับผิดชอบก็แล้วแต่ร้านนะครับผมเข้าใจอยู่นะครับบางร้านมันก็มาไกลเนาะ คัตเตอร์หาย ต่ออยู่นี่ นะฮะเราก็เข้าใจแหละเขาก็ไม่มีคนไหนอยากเอาของไม่ดีมาให้ลูกค้าหรอกนะฮะแต่ว่า ก็เป็นหลักฐานลงโซเชียลไปนะฮะว่าซื้อมา จากค่ายนี้ไม่ใช่จากร้านนี้นะจากค่ายนี้นะฮะก็ ไหนดูดิ แพ็คก็สวยแล้วนะฮะสวยสวย อ๋อมันเป็นกล่อง มันเป็นกล่องสองชั้น นะฮะเราสามารถเอากล่องออกมาก่อนได้เดี๋ยว ใช่ไหม อ๋อโอ้โหโคตรโง่มันเป็นกล่องสวมกล่องสวมแบบนี้นะฮะโอ้โหคือผมไม่ได้ดูคลิปฝรั่งมาก่อนสวยโคตรสวยเลย เห็นไหมสวยมากเลยอะนะฮะ เดี๋ยว ไหน เรายังไม่แกะแล้วกันนะฮะดูแค่ตรงนี้ก็พอ นะครับผมนี่ สวยมาก สวยมากแล้วม้าตัวใหญ่มาก โคตรใหญ่เลย โอ้แบบ ผมเคยคิดว่าผมอยากได้ action figure ม้า นะฮะ แล้วผมก็ ไปนั่งคร่ำครวญอยู่นะอยากได้ม้าวะซื้ออะไรดีวะจะไปซื้อ Figma แพงมากเลยอะตัว 5-6 พันน่ะซื้อไม่ไหวแค่ม้าอย่างเดียวอะ แล้วก็มีพี่คนหนึ่งทักบอกว่าทำไมเราไม่ซื้อของ Mystic Legend ล่ะทำไมเราไม่คิดว่าม้า Mystic Legend สวยแล้วก็ Action Figure ขยับได้แบบแน่นคุ้มนะฮะ เดี๋ยวเราไปลองดูในช่อง The Puzzle Show เร็วๆนี้แหละเดี๋ยวอัพแน่ๆตัวนี้ยังไงก็อัพนะฮะแต่ว่าอาจจะต้องอัพกล่องนี้ก่อน นะฮะเพราะกล่องนี้เองก็เป็นกล่องที่รออยู่เหมือนกันนะครับอันนี้มาจาก มีรถแห่ขับผ่านตอน ทุ่มครึ่งนะฮะไม่รู้ว่าใครผ่าน นะครับผมชอบกล่องนี้มากเลย นะฮะ มาจาก ทอยคอนเนอร์นะฮะคุณอัครพลนะครับผมอัครพลนี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ผมซื้อของเล่น เรื่อยๆนะฮะซื้อกันเรื่อยๆถ้าเกิด แหมเราเห็นร้านไหนแล้วก็ ขึ้นมาเข้าตาพอดีปุ๊บเราก็ซื้อเนาะราคาแพงบ้างถูกบ้างกันแล้วแต่ร้านไป นะฮะไม่ได้บอกว่าต้องซื้อร้านนี้ประจำ จังหวะนั้นเห็นของใครขึ้นมาก่อนก็อาจจะซื้อคนนั้นก่อน หรือเพื่อนส่งลิงก์คนนี้มาให้ก่อนก็ซื้อของคนนั้นก่อนนะฮะมันพูดยากในการซื้อของเล่นนะเพราะว่าพ่อค้าเดี๋ยวนี้ก็มีเยอะขึ้นนะฮะไม่ได้ต้องไปซื้อเจ้าเดียวแล้วนะครับ ว้าว ไม่รู้อะไรแต่แกะมาประทับใจแล้วนะฮะได้การ์ดเดดพูล ได้การ์ดเดดพูลด้วย เป็นการ์ดเฉยๆใช่ไหม Marvel Studio นะฮะแกะมาเนี่ยมีการ์ดเดดพูลมาให้ นะครับผมเป็นสติกเกอร์แน่เลยน่าจะเป็นสติกเกอร์นะฮะใช่ใช่ใช่หรือเปล่าวะ เหมือนเป็นสติกเกอร์ถือว่าจะเป็นการ์ดก็ไม่รู้แต่น่ารักดีนะฮะเป็นจิบิเดดพูล นะครับผมเก็บไว้ดีกว่าเดี๋ยวไปแกะให้มันเละเทะนะฮะเดี๋ยวมันจะหมดสภาพหรือเปล่า นะครับอันนี้ก็ ลังมันอยู่ไหนดีไว้นี่แล้วกัน นะฮะนี่เห็นหรือเปล่าแน่แน่ฮันแน่ฮันแน่ ก็เป็นอะไรที่ น่าจะเป็น ตัวสุดท้ายของลายนี้ในปีนี้นะฮะ จริงๆก็เห็นอีกตัวหนึ่งแล้วนะแต่ผมไม่ได้พีบ้างหรือผมพีก็ไม่รู้เขารับพีหรือเปล่า น่าจะพีกับอัครพลนี่แหละนะฮะ ว่าเอาอีกตัวนึงด้วยนะครับ ผมพีดัตซิมไปอีกตัวหนึ่งแน่พูดดัตซิมขึ้นมา สาย เกมต่อสู้ก็จะรู้จักกันแล้วนะฮะใช่ครับช่อง The Battle Show เราก็รีวิวไป2ตัวแล้วนะฮะกับรายนี้นะฮะ นี่ ชุนหลีนะครับจาก Street Fighter ใช่ไหม Ultra Street Fighter Ultra The Final Challenger ชุนหลีนั่นเองนะครับผมนี่ก็ออกมาครบ3ตัวแล้วนะผมเคยรีวิว ใครวะริวแล้วก็เฟยลองไปแล้วนะฮะตอนนี้ก็เป็นชุนหลีแล้วเดี๋ยวเรารีวิวตัวนี้ต่อ นะครับ ก็เจ๋งเจ๋งเลยนะฮะ เอ้ยของจริงหน้าสวยกว่าที่เคยดูนะหน้าสวยกว่าที่เคยดูนะแล้วก็ แขนผู้หญิงเป็น double joint นะฮะดีมากเลยมือก็ให้มามี part มีหัวเปลี่ยน ในราคา แบงค์เทา ใบหนึ่งแล้วก็แบงค์ร้อยอีกสักใบสองใบนะฮะราคาน่ารักน่าจะต้องแพ็กเกจสวยงามนะครับผมชอบมาก แพ็กเกจแบบนี้ ไม่ต้องออกมารักโลกก็ได้นะฮะน่ารักนะครับผมเดี๋ยวเก็บไว้รีวิวนะ โอเคเราแกะไปเยอะแล้วนะเนี่ยเรามีอะไรที่เป็น Power Ranger บ้างไหมวะ มีแต่ลายอื่นนะฮะ อันนี้น่าจะเป็น Power Ranger นะครับคิดว่าน่าจะเป็นนะ อันนี้มาจากใคร คุณสรา อะไรเว้ย ว่องการดี ส่งมาจากชัยภูมินะครับไม่แน่ใจว่าใครแต่คิดว่ารู้อยู่ว่าของข้างในเป็นอะไร น่าจะใช่แหละนะฮะแต่ทำไมกล่องเล็กจัง ทำไมกล่องเล็กจัง โอ้ อ๋อใช่ใช่โอเคใช่ ใช่นะฮะ ผมกล่องเนี้ยผมตลกกล่องอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อวานอะ ยอดเพจ 7K อะเขาทักมาหาแล้วเขาก็ส่งรูปมาให้ผมดูรูปหนึ่งนะฮะเป็นรูปผม นะผม แล้วผมไม่รู้ว่าเขาเอาเล็บมาจากภรรยาผมหรือเปล่า เป็นภรรยาข่าวว่าผมซื้อของเล่นมาผิดตัวหรือเปล่าเดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ให้ไม่ต้องขึ้นหรอกไปดูในเพจ 7K ได้นะฮะ มันเป็นมีแบบนี้นะฮะ ซื้อมาทำไมหลายตัวเนี่ยซื้อมาผิดหรือเปล่า แล้วก็บอกว่าไม่ถูกแล้วอันนึงไว้เล่นอันนึงไว้สำรองอันนึงไว้เก็งราคานะแบบยอดมันแอบดูในแอบใต้เตียงกูเปล่าวะ นะฮะเพราะว่า ถ้าเพื่อนเพื่อนดูคลิปผมไปแล้วจะรู้ว่าผมมีตัวดีแล้วอันนี้ครับอันนี้เราซื้อมาเบิ้ล นะฮะแล้วมันไม่ได้เบิ้ลตัวเดียวด้วยนะฮะตั้งใจของผมเนี่ยมีโปรเจกต์หนึ่งที่อยากจะทำ อยู่นะครับก็จะทยอยซื้อเรื่อยๆนะ อันนี้ก็จะเป็นงานของ lightningcollection นะฮะ แหม ก็แพ็คสวยงามดีนะครับผมเป็นมือสองน่าจะเป็นมือสองใช่ต้องแกะแล้วแหละใช่ เป็นมือสองนะฮะ ก็งาน Lightning Collection Remaster นะครับผมมาที่ Morphin Red Ranger นะฮะ ใครยังไม่เคยดูคลิปเนี่ยไปดูคลิปได้นะครับผมเคยลงไปแล้วนะ มีรีวิวแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะทำรีวิวเทียบให้ดูนะครับก็เดี๋ยวน่าจะได้ทำปีหน้านั่นแหละนะฮะ ก็ อันเนี้ย ผมอยากได้อีก5ตัว ปีหน้าใครจะเอาอีก5ตัว นะฮะก็ถ้าเกิดคนไหน มี แล้วเบื่อแล้วนะฮะ ขอราคามิตรภาพให้ผมหน่อยนะครับอยากขายทักมาได้ นะฮะ ผมไม่ซีเรียสเรื่องคุณภาพของเนาะแพ็คเพิร์กไม่ซีเรียส ผมอยากได้แค่เกราะด้วยจริงๆแล้วอะนะฮะอยากได้แค่เกราะเอง นะครับพอพูดแบบนี้คนหลายคนอาจจะเดาได้แหละผมจะเอาไปทำไมตั้ง 4-5 ตัวนะฮะแล้วก็ไม่ใช่เพราะสีนี้นะอยากได้ทุกสีเลยของ Remaster นะครับขอแค่ สภาพดีแล้วกันถ้าเกิดสภาพดีขอราคาหนึ่งถ้าแบบมือซ้ำแขนซ้ำอันนั้นขออีกราคาหนึ่งเนาะ ก็ทักมาคุยกันได้นะครับสีอื่นด้วยก็ได้นะสีเขียวสีชมพูสีเหลืองสีดำสีฟ้าได้หมดนะครับผม ก็ รออยู่นะฮะปีหน้าดูกันมากล่องที่4แล้วนะครับกล่องที่4แล้ว อันนี้เนี่ยโอ้โหเป็นอะไรที่ สนุกพอควรนะกับการได้กล่องนี้มานะฮะผม ไปเห็นมา มันเป็นงานเก่าอ่ะงานเก่างานเรียกว่าน่าจะเป็นพวกแกะถุงมานะฮะ คนขาย เก็บขาเจ็บนะฮะทักไปซื้อบอกว่าขาผมอักเสบ ก็เลยรอกันไปอาทิตย์หนึ่งกว่าจะได้ของมานะครับผมซึ่ง ก็ได้มาก็ยังไม่ได้แกะ นะฮะเพิ่งได้แกะเองได้มาสักหลายวันอยู่แต่ว่าเพิ่งว่างนะฮะ อยากทดลองไมค์ด้วยแหละก็เลยได้แกะ นะครับเพราะถ้าเกิดไม่ทดสอบไมค์เนี่ยผมต้องกลับไปจัดห้องต่อไงเพราะมันยังไม่เสร็จนะฮะ เหลือส่วนมุมของอันนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วเหลือนิดหน่อยนะครับผมแต่ที่ยากก็คือ ส่วนของ มุมนู้นนะครับมุมหนังสือนะครับผมซึ่งเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยมันจะมีแบบ ดูก่อนว่าจะเป็นช่วงใหม่หรือว่าจะเป็นช่องใหม่ไปเลย นะฮะทำเกี่ยวกับหนังสือเนาะคอมิกมังงะอะไรพวกเนี้ย เพราะว่าผมเองก็มีงานอดิเรกในการอ่านหนังสือด้วยนะครับ แค่มีการเบรกไปนะฮะช่วงหนึ่งเพราะว่าผมไม่มีที่ในการเก็บนะฮะเพราะว่าเก็บโมเดลก็เต็มห้องแล้วใช่ไหม แต่ว่าพอผมลงทุนในการทำชั้นเชิ้ตอะไรใหม่ไงมันก็เลยมีที่ในการทำเพิ่มนะฮะซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่แบบ Oh my god oh my god oh my god oh my god นี่ไมโครแมนนะครับผมไมโครแมนมาทั้งหมด3ตัว3สีนะฮะ ก็จะมี แหม ใครเคยเล่นไมโครแมนบ้าง สนุกนะ สนุกมากเลย นะฮะ สีก็จะถลอกมา ซึ่งผมไม่ได้ซีเรียสอะไร ผมแค่อยากได้ความทรงจำวัยเด็กผมคืนมาแค่นั้นเอง นี่นะครับผมไมโครแมน3ตัวนะฮะ ก็จะมีรอยถลอก มีรอยนู่นรอยนี่บ้างนะครับ ผมมันมีสีแดงแล้วตัวหนึ่งเคยซื้อมาจากงานพวกนี้แหละ ตัวละ100กว่าบาทนะฮะ ตัวจิ๋วๆตอนเด็กๆพ่อซื้อให้นะฮะป้าซื้อให้ แล้วก็เล่นกันไม่ดีนะฮะกับน้องเนี่ยก็ได้มาคนละตัวสองตัวนะฮะยุคนั้นก่อนที่จะมีแบบ มี SHF มี Revoltech อ่ะก็คือไอเนี้ย นี่เล่นในพวกนี้ก่อนเลยนะขายอยู่ในห้างเลยนะอยู่ในห้าง จำไม่ได้ว่าห้างอะไรไม่รู้พ่อพาไปซื้อมา ก็เลยมาคนละตัวสองตัวแล้วเล่นไม่ดีฮะเอาไปโรงเรียนบ้างเอาไปถือไปเล่นบ้างหายนะครับผมก็ได้มาใหม่ตามมาใหม่เก็บไว้ไม่ซีเรียสสภาพนะฮะใครมีไมโครแมนเนี่ยราคามันไม่โหดร้ายเกินไปอ่ะ ถ้าเป็นแบบแกะแล้วก็ได้นะไม่ซีเรียสนะแต่ถ้าเกิดเป็นมือหนึ่งก็นั้นคุยกันได้นะฮะ ก็ เติมกองทัพไมโครแมนอยู่นะมีตรงนี้ด้วยมีตรงนี้ด้วย ผมมีไมโครแมน โอ้โหหยิบยากจังไม่ได้หยิบให้ดูแล้วกันนะเดี๋ยวว่าไหนทำคลิปรีวิวไมโครแมนเดี๋ยวผมทำให้เดี๋ยวใน The Puzzle Show นะไม่ใช่ใน The Puzzle Talk Talk นะฮะเดี๋ยวมันจะบ่นกันเกินไป นะครับ มาวางไว้ก่อน มีไมโครแมนแบทแมนแล้วก็มีไมโครแมนแบบไมโครแมนนะโคตรเท่เลยชอบมากอยากได้อีก นะฮะ มาดูอันนี้ดีกว่า อันนี้ถ้าจะไม่ผิด เพื่อนผมนะฮะเพื่อนรักนะครับคุณเบนซ์นะฮะ ใครชอบของเล่นเรโทรของเล่นเก่าๆนะ365 ทอยใน TikTok นะฮะไปดูช่องคุณเบนซ์ได้ คุณเบนซ์มีช่อง YouTube ด้วยแต่ผมจำไม่ได้ชื่ออะไรเดี๋ยวถ้าเกิดเบนซ์ดูเบนซ์ก็มาตอบข้างล่างก็ได้แปะไว้ก็ได้นะฮะ แต่ถ้าเกิดเป็น TikTok ผมจำได้365 ทอยนะครับ ก็ว้าว ว้าว แพ็กเกจดีมาก ดีจนตกใจอ่ะ จนกลัวว่าถ้าแกะไม่ดีมันจะพังตอนที่อยู่กับมือผมเนี่ยไม่ได้อยู่กับมือคนส่งหรอก นะฮะโอ้ my god เขาใส่ใจมากเลยอ่ะเขาแพ็คอย่างเงี้ยผมส่ง comic โอ้ผมรู้สึกละอายแก่ใจตอนผมส่งของให้คนอื่นเลยว่ะตอน comic นะแต่ของเล่นผมแพ็คดีนะแต่ comic ผมไม่รู้ว่ามันต้องแพ็คกันขนาดนี้นะฮะ เป็น สติกเกอร์นะฮะสติกเกอร์ Power Ranger นะฮะของเซเว่นนะครับผมไม่รู้เป็นเซเว่นที่ต่างประเทศหรือเซเว่นในไทยอ่ะในไทยเคยมีไหมใครรู้มีข้อมูลบอกผมบ้างนะแต่ว่า มันเป็นสติกเกอร์ Power Ranger น่าจะเป็น อันนี้เป็นเวอร์ชั่นของ เป็นเวอร์ชันของเล่นน่ะไม่ใช่เวอร์ชันหนังนะฮะเพราะหนังจะไม่มีสัญลักษณ์อยู่ตรงอกนะครับผมแล้วก็ เป็นเวอร์ชันของเล่นมากกว่าเพราะเวอร์ชันขายเนี่ย ก็ The Movie เองก็ไม่ได้ชุดแบบนี้ชุด Movie ก็จะมีชุดหนึ่งนะแต่ว่า น่าประทับใจมากเดี๋ยวต้องหาแฟ้มเก็บนะครับพวกสติ๊กเกอร์ใครมีขายผมได้แล้วใครมีแบบเบื่อๆก็ขายกันได้เอาราคาดีๆนะ อย่าเอาราคาขูดเลือดขูดเนื้อกันนะฮะไม่ค่อยมีทุนทรัพย์นะครับผมลงทุนกันไปเยอะนะฮะพี่นี้นะครับผม ก็เกือบหมดแล้วเกือบหมดแล้วนะฮะ เหลืออันสุดท้ายแล้วนะครับอันสุดท้ายนี่นะฮะหนักจัง นะครับ ก็ อันนี้มันใช่ของเล่นอันนี้ไม่ใช่ของเล่นนะฮะ แต่ก็เกี่ยวของเล่นนะมันไม่ใช่ของเล่นโดยตรงหรอกนะครับก็ ตัดยากอยู่นะฮะ ต้องถ่ายไว้หมดเลยนะฮะเพราะว่าต้องมีประจักษ์พยานนะครับผมอันนี้เป็น สิ่งนี้ชุบภาพไม่ใช่ปกหนังสือนะฮะแต่ว่ามันเป็น อันนี้ นี่ กลางสิ ปังอุ้ยสวย สวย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  อุ้ยอ๋อสำเร็จมาแล้วสำเร็จมาสำเร็จแล้วเปล่าวะสำเร็จมาแล้วสำเร็จมาแล้ว อุ้ย ไม่กล้าทำแรงกลัวเป็นรอยอ่ะ มันเป็นสิ่งเนี้ยมันเป็นกล่องใส่ Funko Pop อ่ะนะฮะอย่างที่ผมบอกเพื่อนๆไปว่าปีหน้าผมจะกลับมาเก็บ Funko Pop แล้วนะครับผมซึ่ง ก็เดี๋ยวรอดูได้นี่เป็นอย่างนี้ นะฮะ สวยงามนะครับผมก็ทำให้เราสามารถเก็บของเล่นได้โดยที่มันจะไม่ยับเนาะ อ่ะหยิบมาให้ดูอันหนึ่ง ใส่เลยแล้วกันนี่ ติดอะไรวะ นี่นะครับผมกล่องใส่ Funko Pop นะฮะ ก็ แล้วต้องใส่อีกด้านหนึ่ง นะครับผมเพราะด้านนี้มันจะอยู่ข้างหน้าไม่สวย นี่นะฮะกล่องใส่ Funko Pop นะครับผมก็อย่างที่บอกเนาะปีหน้าจะกลับมาเก็บ Funko Pop นะฮะก็เลยซื้อกล่องมารอไว้ก่อนนะฮะกล่อง เนี่ยมันจะได้แบบ มีแบบเฮ้ยเราซื้อกล่องแล้วนะเราก็ต้องซื้อของด้วยสิจะได้มีของนะฮะ นี่กล่องก็จะขุ่นแบบนี้นะฮะก็เก็บให้มันแข็งแรงดีนะ กระแทกกระแทกไม่เป็นรอยนะฮะเพราะว่าผมเมื่อก่อนผมเก็บไว้ในชั้นเฉยๆมันไม่มีเคสไม่มีอะไรกันมันก็จะเป็นรอยได้นะครับผมอันนี้ก็เก็บเข้าไปก่อนนะฮะมีทั้งหมด10อันเดี๋ยวซื้อเพิ่มอีก นะครับผมเพราะผมก็มี Funko Pop อยู่ประมาณหนึ่งเหมือนกันเดี๋ยวปีหน้าก็จะซื้อเพิ่ม นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะฮะกับของที่เรา unbox กันไปในวันนี้นะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Power Digital Talk ได้นะฮะเอาไว้เดี๋ยวปีหน้าเนี่ยเราจะมีอะไรมาแกะอีกหรือเปล่าหรือว่าผมอาจจะได้แกะคลิปอะไรก่อนหมดปีอีกหรือเปล่าก็เดี๋ยวมารอดูกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ